มาแล้วจ้า แกงไก่บ้านใส่ฟัก หรือแกงฟักใส่ไก่บ้านเนาะ <laughs> นะคะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนนี่พี่น้องบอกว่าให้เอาไปผัดก่อน ให้เอาไก่นี่ไปผัดก่อนนะคะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแล้วเนาะ เครื่องก็สิมีตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกแห้งหรือพริกสดก็ได้ แต่มื้อนี้บุ๋มใส่เป็นพริกแห้งนะ ตำก็บ่แหลกเด้อ แล้วก็ฟักนะคะ ลูกหนึ่ง ลูกละสิบบาท ซื้ออยู่ตลาดเมื่อวาน ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลัก อันนี้ให้พี่โซไปซื้อมาให้อยู่ ลืมซื้อมา แล้วก็ไก่บ้านนะคะ เมื่อวานซื้อมาโตหนึ่งร้อยหกสิบบาท ก็มาแบ่งมาเฮ็ดนะคะ ตั้งกระทะไฟร้อนร้อนนะคะ อ่อนๆก็ได้นะคะ ทีนี้ก็น้ำมันใส่จักหน่อยหนึ่ง พอให้มันบ่ติดกระทะแรงปานใดเนาะ เสร็จแล้วก็ตักเครื่องแกงที่เราน่ะโขลกที่เราตำแหลกแล้ว แล้วก็มาใส่กระทะได้เลย แล้วก็คั่วคั่ว คั่วไปสักพักหนึ่งให้แบบว่ากลิ่นมันหอมแล้ว เราก็เอาไก่บ้านน่ะมาลง แต่ว่าเราต้องล้างคาว ล้างกลิ่นคาวให้มันสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยแบบเอามาลงเนาะ คั่วไปเรื่อยเรื่อยนะคะ พอมันสุกแบบส่ำหนึ่งแล้วเนาะ ก็ในทุกทุกคลิปที่บุ๋มเฮ็ดนะคะ เฮ็ดกับข้าวนี่คือเฮ็ดกินเองนะคะ บ่ได้สอนผู้ใดเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ได้เลยนะคะ ต่อไปบุ๋มก็สิเติมน้ำนะคะ ผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่หลาย ใส่น้ำน้อยก็นัวนะคะ
ว่าน้ำล้นแล้วอ้วน โซ่
สำหรับมื้อนี้นะคะบุ๋มก็สิใช้เป็นแบบว่าปลาร้าหม่ำจ๊กมกนะคะ
น้ำล้นแล้วนะเปิดน้ำไว้เหรอ
เอ่อ เหลือนิดเดียวเองจากคลิปก่อนเนาะ อ่า เดือดแล้วก็ใส่ปลาร้านะนี่หม่ำจ๊กมกนะคะ ก็เหลือนิดเดียวบุ๋มก็สิเอาแม่เหรียญนะคะ แม่เหรียญมาผสมเนาะ ก็ใส่ปลาร้าไปสอง ประมาณสองทัพพีนะคะ แล้วก็เกลือ เกลือไปประมาณหนึ่งช้อนชา นี่แล้วก็สิเอาฟักมาลงนะคะ ก็ปิดฝาให้มันแบบ
ไม่ไม่
เดือดๆเนาะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่อาหลงแม่
อ้าวเหรอ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นฟองเราก็ตักฟองออกนะคะ
อาหลงคุณตำรวจ ทำอะไรอยู
น้ำแกงมันจะได้บ่แบบ
่
อันนี้จนเกินไปเนาะ
จะสาวกำลังทำกับข้าวอยู่เหรอ
มันก็สิโรยใบมะกรูด
ครับ
จิ้งจกตาแล้ว มามาดูหน่อย
จิ้งจกที่ไหนตาย
จะได้หอมหอม
จิ้งจกจิ้งจกอยู่ที่ตรงนี้
เหรอ
มาหน่อย
โอเค
บ๊ายบาย
ต่อไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ให้ฟักมันสุก ไก่มันเปื่อยๆเนาะ ก็จั่งเอาออกมาปรุงรสตามใจชอบ บุ๋มสิมักซิมน้ำแกงมันก่อนเดะ ก่อนสิปรุง บุ๋มก็สิซิมน้ำแกงมันก่อนว่ามันนัวบ่นะคะ ถ้าบ่นัวก็สิเติมเกลือ หรือบ่ก็ใส่น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากใส่ปลาร้าสองทัพพีเดียว หนูก็ว่ามันนัวแล้วเดะ อันนี้ก็สิเป็นผงนัวนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลักนะ ผู้ใดบ่มักต้นหอมก็บ่ต้องใส่เด้อ แต่ว่าบุ๋มน่ะมักนะคะ มักที่มันแบบว่ามีแบบสีสันในแกงเนาะ บางคนเขาก็บ่มัก โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ชิม เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้นำ